ดีตอนบายบายพี่น้องกับบรรยากาศคึ้มๆแบบนี้พี่น้องเหมาะสำหรับการหาห้างต่อนะเนาะพี่น้องมีเอฟซีท่านหนึ่งบอกมาพี่น้องว่าหาห้างต่อคุมให้เบิ้งเนี่ยพี่น้องตัวเหนียวหายากนะพี่น้องโบว์จะหาขอหรือบ่กต่อคุมเลยพี่น้องเพราะว่าแม่มันไปไหวนะพี่น้องมันสังเกตนำมาท่านนะพี่น้อง แต่ก็ดสิลองห้าเบิ้งพี่น้องสิลองห้าเบิบ้องไปสิพอรหรือบ่พี่น้องก็เห็นแมมันบินผ่านอยู่พี่น้องแถวนี้แต่ว่าห่างมันจำเป็นจะอยู่บนไรพี่น้องโบว์วิชิพอรหรือบ่พอเนี่ยพี่น้องพอหรือบ่พอกับบอบากันเนี่พี่น้อง Okay. เดี๋ยวจะหาให้เบิ่งพี่น้องถ้าพาะก็ถือว่ามันพี่น้องถ้าบ่าพาะก็ถือว่าบ่าพาะนะพี่น้องบ่ชิว่าจไดแต่เมื่อมีเอฟซีท่านหนึ่งบอกว่าหาให้เบิง่งเนี่อย่าหาแต่ต่อเฮือร้ายหรอวะหาห้างต่อคุมให้เบิง่งเนี่เดี๋ยวสิลองเบิ่งหน่อพี่น้องเนาะแต่ว่าผมว่า สังเกตก็จะคือกันกับตอตอโคเสือเนี่ยนะพี่น้องเบิ่งแม่มันคือกันเนี่ยแหละแต่ว่าผมหาแต่เถื่อผมบ่ค่อยสนใจกับตอคุ้มนะพี่น้องผมหาเบิ่งแต่ตอหเสือมันสังเกตง่ายนะพี่น้องเพราะว่าห้างมันอยู่เทิงนะพี่น้องห้างมันอยู่เทิงกกงใหม่ไม่สังเกตง่ายตอคุ้มนี่มันจะอยู่ในดินนะพี่น้องหรือว่าอยู่ในโกนหรือโพรงใหม่นะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเบิรกเพื่อพี่น้องเพราะว่ามันต้องใส่เวลาสังเกตเบิรงพี่น้องเบิรงแม่มันนำและเบิรงว่ามันบินไปทางใดนทางใหนนะพี่น้องเห็นแม่มันบินแถวนี้พี่น้องมุ่ยาต่วนันไปไว้ที่พี่น้อง ค่อนข้างหา,หายากนั้นพี่น้องต่อคุ้มนี่ค่อนข้างค่อนข้างหาลำบากแน่ยน้นอง,งพี่น้องเนาะต้องใช้เวลาเพิ่งแบบต้องใช้เวลาสังเกตเบืเเเ้องต้นพี่น้องพี่น้องเหาเห็นแม่ต่อคุ้มพี่น้องบินลงวันนี้พี่น้อง บินออกวันแล้วก็ลงวันเห็นซองเมย์พี่น้องย้าใช้เขาไปเบิ่งนะพี่น้องบวันนี้มีต้องใส่ห้างมันอยู่นี่พี่น้องอันนี้บินออกอีกพี่น้องในนอนพี่น้องในน่องอันนี้ลงดานพี่น้องอันนี้ลงดานอีกแล้วพี่น้องในนอนพี่น้องต้องมีห้างอยู่นี่ นปานแต่มันหกไปน้องเดีย๋ยวไปิึงน้ำลาพไปน้องทางเขาหกนะอโอโอีเลยพไปน้องแย,ย่าเบิ่ยี๋ไปน้อง พี่น้องแม่มันบินขึ้นบนนั้นพี่น้องเห็นบ่แต่ห้างโอ้ยใจพี่น้องเอาบ่อคอยสนัดไปเลยพี่น้องกับตะคุมแต่ก็ไปอยู่ใกล้ห้างมันก็ยานมันไล่ด้ี่น้อง มาเด้พี่น้องพอเล็กพี่น้องพอแล้วนี่นี่พี่น้องเหนควายวัวลำธุ่มเลยพี่น้องอะไพี่น้องเด็กชายเบอร์โอ้มาอยู่ในโพนพี่น้องนี่พี่น้องมาอยู่ในโพนนด็กพี่น้องโอ้เด็พี่น้อง แมวบินเขาพี่น้องเด็ดแมวบินล้มหมาเนี่ยพี่น้องบวกมักายเขาไก่นะพี่น้อง พี่ดินมากไปนเนาะมันขวดพีนเนองโอเคพี่นาะพอแล้วพี่นองพอแล้วเฮ้ยมาอยู่ในนี้พี่น้อง เบิร์แมวมันมากเลยพี่น้องพ่อเลยพี่น้องสังเกตคือกันกับตอหัวเสือเนี่ยพี่น้องเบิ่งแมวมันคือเก่าพี่น้องพอห้างนึงเนี่ยเราจะไปเบิ่งนฝั่งไหนได้หน่อยพี่น้องมัาชิมีหรือเปล่าแต่เนี่ยพอลห้างนึงพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งนกระไก่พี่น้องเจะไปเบิ่งนกระไก่แล้วพี่น้อง พี่น้องพอร่างนึงนะพี่น้องเดี๋ยวไปรอเบิ่งแถวนั้นอีกพี่น้องเราจิมีอีกหรือเปล่ามันปลามันหกหน่พี่น้องอามออา,มามงงสังเกตเบิ่งแม่มันหยางนะพี่น้องเพราะว่าแม่ต่อนี่คุมมันไปไหวนะพี่น้องแม่มันจะใหญ่ยยก็จริงแต่มันไปไหวนะพี่น้องมาสังเกตเห็น Okay. เดี๋ยวมาแลงเขาจะมาเอานะพี่น้องมาแลงเขาจะมาเอาบ่าเคยเอาตอคุ้มนะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาเป็นห้างตะมิดพี่น้องห้างตัวนี้ตอคุม้มในห้างแหลกน,นะพี่น้องที่เาจะเอาเปนอาีนี้โอเคเดี๋ยวจะลอเบอร์ก่อนพี่น้องรอเบอร์ มันพอะอีกแต่ห้างเดียพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องพอแค่ห้างเดียวนะพี่น้องเลาะหาบ่พอนี่พี่น้องเป็นแค่ห้างเดียวอเฮ้พี่น้องเดี๋ยวมัแลงเราจะมาเอาพี่น้องเพราะว่าห้างมันกันใหญ่เลยพี่น้องมันกคัออกมาควายใหญ่เลยพี่น้องห้างมันก็ต้องใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งดคั่วมันพี่น้อง แต่ขวอยที่มันขวดออกมามันบวรายก็ถือว่าห่างน้อยๆนะพี่น้องอันนี้ขวอยมันขวดออกมาใหญ่เลยพี่น้องแสดงว่าห่างมันก็ต้องใหญ่เลยพี่น้องโอเคพี่น้องพอแค่แห่งเดียวนะน้อง